กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมวันนี้พบกันเช่นเคยนะครับกับผมเฮียใจนะครับผมวันนี้เราเจอในเกมมาจอง2นะของค่าย PG นะ วันนี้ก็มีทุนอยู่800 8ลุย8ลุยนะ8ลุยบาทนะ ก็ขอเริ่มที่ bet 10 บาทเลยแล้วกันอย่าไปหยอง อย่าไปหยอง อย่าไปหยอง โอ้โห อึ๊บอึ๊บอ๋อ เกมนี้ก็ อย่างที่รู้ๆกันนะถ้า free spin free game เข้านะก็แบบ ไม่ต้องบรรยายนะเนี่ยตัว free spin มันนะครับขอให้มา3ตัวเอ้ย เอา พูดเป็นไม่ได้ เอาเป็นยังไงแล้ว free game 10หมุนไปทีนึง ก็ free game ก็เนี่ยครับผมช่องกลางก็จะเป็นตัวทองนะถ้าได้ติดก็จะเปลี่ยนเป็น Y นะ เปอร์เซ็นต์ไหลมันจะเยอะนะ เนี่ย ยาวไป วายมาเอ้ยชุด96 บาทต่อไหม
กูนึกว่าเจ๋ง
เอา อึ๊บ หมุนสุดท้ายโอ้โห209 บาทก็ถือว่าเซิร์ฟไปนะเซิร์ฟไปก็เป็น10 บาทก็บวกมา100 กว่าบาท อึ๊บมา5ต่อ เอา38 บาท ยาวไป เอา72คูณ5 300ดอกนี้ ไหลนอกได้พอ free spin เลย ยาวไป เอาเต็มช่องโอ้โหน่าจะติดอยู่ที่คูณ5นะแม่ เอา80 บาท โอ้โห200 1,500แล้วตอนนี้เอ้ยเอา 1,500แล้วก็ต้องเพิ่ม bet สิครับรออะไร bet 50ไปเลยอย่าไปหยอง อย่าไปหยองมันน้องชายนั่นแหละ แล้วอย่าไปกลัวเกมนะเกมต้องกลัวเราพอเรามาเอาเงิน เพราะว่าเรามาเอาเงินนะครับผมอย่าไปกลัวมัน ล่อกูแล้วล่อกูแล้ว โอ้โห อึ๊บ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  เอ้ย free spin ไหมโอ้โหไม่มาก็ สัก10หมุนละ10หมุนปะเฮ้ย มา กดเองไม่ติดใช่ไหมเนี่ย อืม อ๊บ โอ้โห เมื่อกี้1,500กลับมาเหลือ900 หนัก หนักเอาการนะเนี่ยมาไหวช่องสองแล้วเอามา900โอ้โห กลับมาคืนแล้วครับผม บวกไปอีก1,000ดอกนี้ ฮึบ มาเหอะ มาเหอะพี่ ยาวไป พันยาวไป โอ้โหดอกนี้1,400โอ้อะไรกันครับเนี่ย
ทีหลังขอเก่งวันนี้หน่อยนะ
เอ้า bet 50 bet 50 free spin อ่ะ
Huh?
อะไรโลกแล้วทีเนี้ย
กูนึกว่าเจ๋ง
โอ้โห โอ้โหสัตว์เอ้ยโอ้โห โอ้โหเออโอ้ยมาสักตัวเลยไหมเออ
ทีหลังขอเก่งวันนี้หน่อยนะ
โอ้120 บาท เกินไป จิ้มไป
Nope.
มา เอา700เมื่อกี้มีตัวซวยมาใกล้ๆนะมันไปปุ๊บเข้าเลย อึ๊บ อึ๊บ ยาวไป เออ โอ้โหเฮ้ยเกือบลงแล้ว โอ้ย เรียบร้อย โอ้ย แจวแววไป1,100ก็โอเคแล้วแหละ ได้มา4,000เนาะๆนะก็เช่นเคยนะครับผม ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กันด้วยนะจ๊ะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปเนาะแล้วก็ ที่สำคัญนะครับผมลิงก์อยู่ใต้ปักหมุดนะจ๊ะผมวันนี้ก็ลาแต่เพียงเท่านี้สวัสดีครับ